สวัสดีทุกท่านนะครับต้อนรับสู่รายการ Sky9TV นะครับ มีเกมมือถือมาใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เป็นเกมรถยนต์นะครับ เหมือนจะขายรถนะ อันนี้เป็น ล็อกอินประจำวันนะครับ เคลมไปเลยวันที่1นะครับ ได้มา 300 นะครับ ไปปิดไปนะครับ มาดูเกมกันเลยนะ Start now ไปเลยนะครับ Car Shop อ่ะตกลงตามนี้เอาชื่อเขานี่แหละนะครับ ไปเลยนะครับ มา นี่นะครับ นี่เป็นตัวละครเรานะครับ สามารถเดินอย่างนี้ได้นะครับ วิ่งได้นะ หันซ้ายขวานะครับ แล้วก็กระโดดนั่นเองนะครับ ไป ก็จะมีไกด์บอกนะครับ ในการ เดินนี่ครับ ก็ทำการเปิดร้านนะครับ นี่ ก็ตามที่เขาให้เราเลือกนี่แหละกดไปตรงกลางนะครับ800นะครับ800 เหรียญในการเปิดร้านครั้งแรกนะครับ ต่อมา ไปครับ ไปหา ลูกค้าหรือเปล่านะครับ ทอล์กเลยนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชายครับ คุณต้องการอะไรครับผม อ๋อ ผมให้ราคานี้แล้วกัน ได้เลยนะครับในการเจรจาซื้อขายนะครับ เขาเอารถมาขายให้เรานะครับ เราก็ทำการคุยนะครับ 100,000 ซื้อไหมนะเรามีอยู่140,000นะครับ ไอ้14,000เขาต้องการ10,000ผมพูดผิด เรามี14,500นะครับ เขาขายเรา10,000อ่ะเราก็ซื้อมารถคันแรกนะครับ ที่จะเอาไป modify นะครับ เอามาขายนะ อ้าวตัวนี้แล้วกันนะครับ มา กดไปที่ตัวรถ enter ไปที่ตัวรถ โอเคนะครับ มีการขับรถด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนี่ไง อ๋อ มันขับมาเองนะครับ เขามาที่อู่นะครับ ที่ร้านของเรานั่นแหละ นี่ครับทำการ modify 1,000 นะครับ ในการจัดการ นี่ครับ ล้างให้สะอาดนะครับ โอ้ รถคันแรกของร้านของเรานะครับ เอาล้างก่อนล้างก่อน เรียบร้อยใหม่กริบ หลังจากนั้น ยังไงต่อ จับเจ็บอะไรโอเคนะครับไป นี่ครับโอ้โห ใช่คันนี้เหรอเมื่อกี้อ่ะ ดูแปลกตาไปนะ แล้วก็เอามา ระบายสี <laughs> มาทำสีครับ อันนี้ล็อกอยู่หรอไงสีแดงล็อกอยู่ เอ้ยใส่สีแดงเลยเหรอ100นะครับในการทำนะครับเอาซื้อเลยล้อครับอัปเกรดล้อหน่อยครับแต่งล้อนิดนึง ฟึบนี่ล้อแม็กนะครับ450นะครับนี่ ต่อไประบบเกียร์เอาเกียร์ระบบเครื่องยนต์ เพิ่มไป นี่ครับ สวยงาม โอเคนะ ลองขับดูนี่มีการลองขับรถดูด้วยนะครับ หลังจาก modify เสร็จแล้วนะครับเอารถออกไปขับดูได้นี่ครับไปเลย นี่ครับ เอาแล้วเลี้ยวยังไงเนี่ยเบรกอ๋อนี่ไงเลี้ยวเพิ่งจะมา โอ้ ปุ่มเลี้ยวเพิ่งมาโอเคครับนี่ครับ สามารถขับดูได้อุ้ย นี่นะครับ โอเคนะครับก็จะมีด่าน อุ้ย มีด่านการขับด้วยเหรอ เดี๋ยวนะไม่ใช่ว่า เอารถมาแต่งขายอย่างเดียวนี่ มีการขับด้วย นี่ครับ เอาละมา อย่าว่าแข่งเพื่อเอาหาเงินนะ 3 2 1 go รถบีบด้วยบีบด้วย ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ชนท้ายชนท้ายชนท้ายโอ้โหเกิน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ครับรถเราที่ modify มาใหม่ เอาโค้งเนียนๆครับสวยครับ เรานำอยู่ ออกขวานิดนึง แล้วก็ตีโค้งฟืดนี่ครับ ขับง่ายแฮะ ขับง่ายครับมันไม่ค่อยปัดหรือเปล่าหรือว่าเรา นี่ครับ ไป เอาละครับเข้าแล้ว <laughs> นี่ไงมีท่าเต้นด้วยนะ เฮ้ยมีขับแข่งด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า ซื้อขายรถอย่างเดียวนะ โอเค level up แล้วนะครับ อันนี้ก็บอกว่าอะไร sell your car ไหม go ไหมนะครับมา นี่นะครับเรามาดูกัน ไปที่รถนะครับแล้วก็ put it on sale นะครับ อันนี้เป็นการ สไลด์เพื่อเซต อะไรสักอย่าง อ๋อมันคือตรงนี้เหรอ set sale นะครับมาขายเลยนะครับวางจำหน่ายเลยนะครับ นี่ โอเคไม่รู้จะมีใครมาซื้อหรือเปล่า นะ หลังจากนั้นทำยังไงต่อเนาะนี่ไงมีคนมาดูแล้ว นี่ครับมีลูกค้ามา ดูรถแล้วครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าสนใจหรือเปล่าครับ ผมคุยกับเขาดูโอ้นี่นะ your low ดุดๆๆนะฮะผมบอกผมขายประมาณนี้นะเขาก็เลยต่อรองราคามา14257ได้ไหมนะครับ ได้ครับผมลดให้นิดหน่อยได้นะครับเราก็กดขายไปเลยนะครับปิ้งนี่โอเคนะฮะรถคันแรกเราขายออกแล้วนะครับกดโอเคเลย นี่หลังจากนั้นก็ตัวเกมก็จะพาเราไป หารถคันใหม่มานะ ลองคุยดูนะครับ เขาก็จะบอกว่า hey how are you นะครับ นู่นนี่นั่นนะครับ 7,500 นะ ผมต่อเป็น 7,000 ได้ไหมนะครับ ได้เลยนะแล้วก็ซื้อมานะครับ ซื้อมาในราคา 7,000 ซื้อมาแล้วก็เอาไปแต่งแล้วก็ไปขับนะครับ เฮ้ยมี Open Map ด้วย นี่ฮะสามารถดูได้หรือเปล่าเดี๋ยวนะเลื่อนดูนะครับนี่ นี่ ชึบซูมนะครับกลางเข้ากลางออกได้ซูม ฟึบฟึบ ตัวนี้เป็น บ้านเราปะ นี่ โอเคก็จะมีไกด์นำนะครับ กด X ไป หลังจากนั้น อันนี้คาวิชโอเค อันนี้เป็นกาลาด อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันOpen World แล้วเริ่ม Open World แล้วครับ เริ่มมีทั้งการ ล้างรถซ่อมรถแต่งรถเติมน้ำมันอะไรพวกนี้เข้ามานะครับ Car Market นี่นะครับตลาดขายนะครับสนามแข่งอะไรพวกนี้ครับ นี่นะฮะอันนี้อะไรโรงจอดรถ อันนี้ก็สนาม หัดขับหรือเปล่านะครับ mission เฮ้ย โฆษณาหรือว่าอะไรอ๋อเป็นจอนะครับนึกว่าเป็น มีซื้ออาวุธนึกว่ามีซื้ออาวุธด้วยนะครับไม่ใช่นะครับ Get in car นะครับไปเราก็ได้รถแล้วเราก็ ไปเลยนะครับ นี่กดเข้าไปในรถนะครับ กดโอเคนะ คออ๋อ มัน พังจนต้องเรียกรถยกนะครับ <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวรถจอดอยู่ตรงไหนอ่ะ รถจอดอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ไงมันมีไกด์บอกอยู่ เราต้องมาขับรถยกเองด้วยเหรอเนี่ยโอ้ โอ้แสงมันจ้าจังเลยนะ ไปครับ นี่ครับโอ้พระอาทิตย์ส่องตา ไปครับ เอารถยกไปนะครับ ก็จะเป็น map Open World ด้วยนะ โอ้ นี่ครับ ชนไปหนึ่งโป๊ก Follow map Pick up car นะครับ โอ้ยมัวแต่มองไอ้นี่ มอง mini map อยู่ <laughs> ชนเลย นี่ครับ ตัดสนามไปเลย ตัดสนามหญ้าไปเลย นี่ไงเจอแล้ว เบรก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  เอาถอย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  ถอยถอยถอย นี่นะครับ ก็ทำการยกรถนี่ครับ แล้วก็ไปที่ร้านนะครับ เข้าท่าแฮะ ไปเรื่อยๆ เอ้า ไปเหลือบดู minimap อีกแล้ว <laughs> ไปครับ เลี้ยวซ้ายด้วย โอ้ อะไรของผมเนี่ย ขับรถเป็นไหมเนี่ย ช่าง โอ้ บรรลัยการช่าง <laughs> บรรลัยการช่างครับ ไปครับ นี่ครับ รถสายด้วยนะ เบรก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 ลองเลี้ยวขวา เดี๋ยวเลยโค้งอีก เดี๋ยวผมขอดูไอ้นี่หน่อย map นะครับ ดูไม่ได้เหรอ map ตอนนี้ยังดูแบบไม่ได้อะไปงั้นไปต่อ ไกลเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยเกินเลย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 โค้งเลยโค้ง แมปพาวิ่งวนปะเนี่ย เอามาเติมน้ำมันนะครับ เอารถมาเติมน้ำมันครับ เข้าท่านี่ ฟืบฟืบฟืบ เติมยังไงวะเนี่ย เบรก อ่ะ เติมน้ำมันให้หน่อยครับ อ้าว แล้วเราลากรถมาเติมน้ำมันแล้วใครขับรถยกไปต่อวะ <laughs> Simulator แบบที่ งงๆนะครับ ว่า เอ๊ะ แล้วใครมาขับต่อเราวะเนี่ยนะ ต่อมา Mega Ramp แปลว่าอะไร Select ตัวนี้นะ เขาบอก โอเคครับ กดไปที่ด่าน1เนาะ เติมน้ำมันนะครับน้ำมันในถังไม่แถมให้เลยอ่ะโอ้มีแมปแบบนี้ด้วย โอ้มีอะไรหลากหลายให้เราเล่นนะครับไม่ใช่เฉพาะซื้อขายแต่งรถอย่างเดียวนะครับมีการ mission ให้เราท้าทายด้วยนะครับ มา ไปเลยบึ้งไปนะครับ นี่ มาเลยมาเลย นี่ครับ สบาย โอ้รถมันกระโดดอ่ะ ปิ้งไปเลยเติม พลัง นี่นะฮะ เฮ้ยเข้าท่า เรียบร้อยอ๋อ สั้นๆระยะทางสั้นๆนะครับ แค่ได้ลองขับดูนะครับ หมายถึงเทสรถดูนั่นเองนะครับมีมินิเกมให้เราเล่นสั้นๆนะครับ โอเคหลังจากเราทดลองนะครับขับรถคันนี้ดูแล้วนะครับเราก็ไปทำการ ตกแต่ง เพื่อจะเอามา ขายนะครับ อย่างที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ภารกิจแรกที่เกมสอนให้เรา ทำนั่นแหละนะครับเนี่ยนะแล้วก็เอารถวิ่งไป ตามอู่ซ่อมสี แต่งเครื่องแต่งอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เอาวิ่งมาจอดใน market นะครับ car market ก็ขายประมาณนี้นะครับ หลังจากขายเสร็จแล้วก็ไปซื้อคันใหม่มาทำอย่าง คันก่อนนะครับแบบนี้นะครับก็บริหารจัดการ รถหรือจะขับรถเล่นไม่ขายก็ได้เอาไปเก็บที่โรงรถอะไรพวกนี้ก็ได้หมดนะครับโอเคนะครับยังไงก็ลองเล่นกันดูนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับผม